เวลาเขาเกิดแผ่นดินไหวใช่ไหม เนี่ย เกิดแผ่นดินไหวปุ๊บ นี่คือการพัฒนาการของเขา เขาก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน คนที่โดนปัญหา เขาก็มาอยู่ในตึกอะไรสักอย่าง ให้พ้นภัยช่วงนี้นะ และก็ในระหว่างนั้นเขาก็ช่วยกันสร้างเมืองใหม่ ดีจ้ะตัวเอง <laughs> รู้ไหมตอนนี้อยู่ที่ไหน คือตรงนี้นะผมเคยมาแล้วเมื่อ 3 ปีที่แล้ว แล้วก็อยากจะมาอีก เพราะเมื่อก่อนผมไม่ได้ทำ Yes I Go อีกไง มันเป็นที่ที่ผมรู้สึกอินมากๆ อินในที่นี้คือ เคยตึกด้านหลังผมเนี่ยมันเป็นตึกรวบรวมเรื่องราวสึนามิที่เกิดขึ้นในญี่ปุ่น มันมีหลายครั้งเลยไง เพราะญี่ปุ่นน่ะส่วนใหญ่จะอยู่ที่ เหมือนกับว่าเป็นจุด แบ่งแยกของ แผ่นดินอ่ะเข้าใจไหมทำให้มันเกิดสึนามิเกิดแผ่นดินไหวเยอะมากๆ แล้วก็ผมจะพาเพื่อนๆไปดูด้านในนะว่ามียังไงบ้าง จะบอกเลยถ้าเพื่อนๆคาบทุย <laughs> ผมจะบอกว่าถ้าหากเพื่อนๆพลาดคลิปนี้ มันคงแบบพลาดความรู้ไปเยอะเลยอะไปเราไปดูแล้วกัน ไปผมก็คิดถึงอยากจะไปอีก ไป ดูตึกเขาอะตึกของเขาอะเนี่ยเพื่อนๆดูนะรองรับแผ่นดินไหวสึนามิคือตอนนี้ผมอยู่เมืองโกเบถึงแม้ว่าโกเบจะเกิดสึนามิเกิดอะไรเนี่ยนะ ตึกนี้จะไม่เป็นอะไรเพราะมันสร้างมาเพื่อรองรับสิ่งเหล่านั้น ไป เนี่ยชื่อ The Great Hanshin Awaji Earthquake Memorial Disaster ก็ประมาณว่าที่รวม ความทรงจำของ Earthquake こんにちは。 One ticket for me? Yeah. What is this for?
Group.
Oh, so for me, S1, just 600. Can I pay by ICOCA card? Oh no.
Only cash.
Hold on. Okay.
はい、ありがとうございます。
นี่ตึกมีทั้งหมด 5 ชั้น
Thank you.
ใช่
Show me your ticket.
Oh, sure.
Thank you.
So where to go? Okay. ชั้น 4 เราไม่สามารถถ่ายวิดีโอได้ แต่ผมจะอธิบายเพื่อนๆนะ ว่าเป็นยังไง หลังจากที่ผมดู Oh, thank you so much. Number 4. Yeah. Bye. แกล้งสาว โอเค เดี๋ยวผมขอปิดกล้องก่อนนะ โอเคอันนี้ก็ชั้น 3 คือไอ้ชั้นนี้ก็เป็นชั้นที่รวมเรื่องราวที่เกิดการ แผ่นดินไหวอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งไอ้ชั้นด้านบนที่ผมไม่สามารถถ่ายกล้องได้มันเป็นอย่างนี้ เวลาเราเข้าห้องไปแรกๆ ห้องที่ผมปิดเลยอะ ห้องนั้นนะมันจะเป็นให้เราดูที่เขาฉายเกี่ยวกับตอนที่แผ่นดินไหว ซึ่งหน้าจอมันจะไม่ใช่หน้าจอแบนแบบคล้ายๆหน้าจอทีวีแบบนี้ไม่ใช่ แต่เป็นหน้าจอใหญ่ทั้งห้องเลย ครึ่งห้องได้ แล้วก็หน้าจอมันจะไม่ใช่หน้าจอแบนแบบที่บอก มันจะเป็นหน้าจอเขาสร้างมาโดยเฉพาะ มันเหมือนให้อารมณ์เหมือนกับว่า เป็นหน้าจอเกี่ยวกับรอยแผ่นดินไหวอย่างนั้นเลย คือรูปร่างของหน้าจอมันกับรอยแผ่นดินไหว ยิ่งพอเวลาเราดูเกี่ยวกับแผ่นดินไหวปุ๊บมันหดหู่นะ เพราะว่าเขาถ่ายเกี่ยวกับประมาณว่าตอนที่เกิดขึ้นที่โกเบ เพราะโกเบแบบที่บอกอ่ะมันเป็นจังหวัดที่ อยู่จุดศูนย์กลางของรอยแยกของแผ่นดินทำให้มันเกิดเยอะมาก เขาก็บอกตอนคือเขาเก็บภาพได้ไงตอนที่เกิดแผ่นดินไหว มันกับในหนังในสะพานใช่ป่ะ เป็นแม่น้ำอ่ะ รถบัสเลื่อนเลื่อนเลื่อนปุ๊บล้อด้านหน้าลงไปแล้วอ่ะ ดีที่ล้อด้านหลังยังอยู่บนสะพานอ่ะ เพราะว่าแผ่นมันหักตรงกลางไงคิดดู แล้วพอเวลาผ่านห้องนั้นเสร็จปุ๊บ ระหว่างทางจะไปอีกห้องนึงเนี่ย มันจะมีที่เขาจำลองจริง ๆ เลย ถ้าผมดูแบบซ้ายขวาเนี่ยนะ มันเหมือนกับว่าเป็นฉากที่เขาสร้างขึ้นมากับเราอยู่ในแผ่นดินไหวจริง ๆ เลย มีบ้านมากับบ้านที่พังๆ มีเศษขยะเศษสังกะสี มีรถพังๆอะไรเงี้ย แล้วก็ผู้คนหลังจากเกิดเหตุการณ์อ่ะ ผู้คนอ่ะนิสัยดีกันหมดเลย เพราะต่างคนต่างช่วยเหลือกันและกัน ในที่นี้ที่ผมหมายถึงคือเมื่อก่อนโกเบเป็นเมืองที่ล้าสมัยมากถ้าเทียบกับจังหวัดอื่นๆ แต่พอโดนสึนามิแต่ละครั้งไม่ใช่โดนสึนามิพูดผิดอีกแล้วพอเวลาเดินโดนแผ่นดินไหวแต่ละครั้งปุ๊บ มันทำให้แบบ ผู้คนก็พัฒนาเมืองให้ดีกว่าเดิม พอเวลาโดนอีกก็พัฒนาอีกอะไรประมาณนี้ทำให้เป็นเมืองที่แบบนำเมืองอื่นๆ ความเจริญ เคโมยาวแล้วเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะ กลับจากประตู นี่เขาก็บอกคือแต่ละจุดนะเขาก็จะมีเรื่องราวใช่ไหมแล้วเขาก็จะบอกเกี่ยวกับคนที่อยู่ในเรื่องราวนั้นน่ะเช่นไอ้นี้เขาก็บอกประมาณว่า ตึกเนี่ยถูกทำลายด้วยไฟไปหมดเลยมันกับโดนเผาไหม้หมดและฉันเนี่ยไม่สามารถเอาของใช้อะไรประจำวันออกมาได้เลย อันนี้เขาก็บอกประมาณว่า จากตึกบ้านเนี่ยนะ ถูกถล่มออกมากลายเป็นชิ้นๆ ดู เห็นไหม แล้วก็ไอ้นี่คืออิฐจริงๆที่เขาเอาออกมา คือเพื่อนๆต้องมาเองว่ะ ผมเก็บบรรยากาศตรงนี้แค่นี้แล้วกันนะ เดี๋ยวไปจุดอื่นอีก อันนี้ก็เป็นผังคร่าวๆ ดู รูปภาพ ผู้คนช่วยเหลือซึ่งกันและกัน คือมันจะมีเทศกาลของญี่ปุ่นนะที่เขาเอาธงปลาคราฟนะ ซึ่งปลาธงเนี่ยมันเกิดสมัยก่อน สมัยที่เกิด ไอ้นั้นขึ้นอ่ะเขาเก็บมา อันนี้ก็คืออาหาร นี่เขาก็บอกว่า เป็น ตอนที่เขาใช้ชีวิตบนเหมือนกับว่ากระท่อมอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็เป็นประสบการณ์ที่ค่อนข้างไอ้นั้นหน่อยสำหรับพ่อแม่และก็ลูกๆ แต่อย่างไรก็ตามมันทำให้พวกเขาแข็งแรงขึ้น นี่อาหารที่พวกเขากิน เป็นอาหารกระป๋อง คือคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาเจออะไรร้ายแรงเยอะนะ แต่ทุกครั้งที่เจอสิ่งที่ไม่ดีอ่ะ พวกเขาจะกลับมาแข็งแรงมากขึ้น เข้าใจปะก็เหมือนกับเราก็เช่นกัน เอาอันนี้แทรกเลย มันกับถ้าหากคุณต้องการอะไรทำสักอย่างในชีวิตคุณเนี่ยนะ ไม่ต้องกลัวหรอกว่ามันจะล้มเหลวอะไรอย่างเงี้ย คุณต้องให้ความรักกับความล้มเหลว คุณต้องหลงรักกับความล้มเหลว เพราะว่าไอ้สิ่งนี้แหละมันจะทำให้คุณ ให้ไปไกลขึ้น มันจะทำให้คุณไปยังเป้าหมายได้เร็วขึ้น คือคุณจะไม่มีวันประสบความสำเร็จ ถ้าคุณไม่ล้มเหลว เพราะความล้มเหลวเนี่ยมันจะทำให้คุณรู้ว่าคุณต้องทำยังไง ต้องแก้ปัญหายังไง เพื่อจะไปให้ไกลกว่านี้ เข้าใจไหม อย่ากลัวความล้มเหลว ผมวัยรุ่นหลายๆคนส่งข้อความมาบอกว่าฉันมีเป้าหมายนะ แต่ฉันกลัวถ้าทำแล้วมันไม่สำเร็จล่ะ มันอย่าถามอย่างนั้น ความฝันน่ะมันดี อันนี้พี่เมธีลาบานูนน่ะได้บอกผมว่าการมีความฝันน่ะมันดีนะ เราอย่าถามมันว่าทำแล้วมัน จะประสบความสำเร็จไหม แต่ให้เราถามตัวเองว่าระหว่างทาง ที่ทำมันเนี่ย มีความสุขไหม สามารถสร้างประโยชน์ให้กับคนรอบกายได้ไหม แค่นั้น ตรงนี้ที่ผมอยากให้เพื่อนๆดู เห็นไหม แบบที่ผมบอกอะนะ
女房子供寝てましてね、
เวลาเขาเกิดแผ่นดินไหวใช่ไหม
とにかく布団かべっていうことで、かぶらせたんですけど、娘がタンスの下敷きになってるっていう声が出たもんですから、
เนี่ย เกิดแผ่นดินไหวปุ๊บ นี่คือการพัฒนาการของเขา เขาก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน คนที่โดนปัญหา เขาก็มาอยู่ในตึกอะไรสักอย่าง ให้พ้นภัยช่วงนี้นะ และก็ในระหว่างนั้นเขาก็ช่วยกันสร้างเมืองใหม่ ดู นี่ shelter เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นี่ผมกระท่อมหมอหรือว่าอะไร มันกลับเป็นบ้านอะไรสักอย่างอะนะ ผมไม่รู้ใช้ยังไงดีภาษาไทยให้เพื่อนๆเข้าใจแต่ประมาณเนี้ยมันกลับเป็นกระท่อมหรือเป็นอะไรสักอย่างในระหว่างที่เขาบ้านเขาเสียหายอะ ดูแล้วก็เขาก็ ยังคงสร้างเมืองใหม่เห็นไหม มันจะพัฒนากว่าเดิมใช่ป่ะ แล้วเวลาผ่านไปปุ๊บ เนี่ย ผู้คนก็เริ่มกลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมมีการขายของอะไร และนี่ที่สุดท้าย เมือง ทุกคนก็มีความสุขอยู่ในบ้านกันอย่างมีความสุขเหมือนเดิมใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิม ประเทศก็พัฒนาขึ้น ไปลงชั้น2เราเดินไปทางสกายวอล์กเพราะมันจะมีอยู่2ตึกทางเข้าคือตึกนี้ทางออกคือตึกนู้น ทางนู้นก็เป็นทะเลนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูว่าเป็นยังไง ชั้นนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามีอะไรเนี่ยแต่ถ้าผมจำไม่ผิดที่ผมมาเมื่อ3ปีที่แล้วนะ มันก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยตรงเนี้ย เดี๋ยวผมจะลองขึ้นชั้น3นะเผื่อว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไร ดูมีอะไรบ้าง อ๋อเขาก็บอกว่าความมหัศจรรย์ของโลกเนี่ย Planet of Life ลองดู ให้อารมณ์เหมือนกับอินเดียเลย หรือว่าผมผิดปะเนี่ยเอาน่าจะไม่ใช่เนาะไม่รู้ดิ น่าจะใช่อินเดียนะให้อารมณ์อย่างเงี้ยใช่ผมมองว่าใช่ อันนี้น่าจะเป็นยุโรป ประเทศไทยปะเนี่ย <laughs> ตลาดโบเบ้ปะเนี่ยตลาดน้ำมันก็ประมาณว่าเขาหมุ่งบอกว่าเอ้ยเมื่อก่อนน่ะเขาก็ฉายภาพ5นาทีฉายวิดีโอ5นาทีประมาณว่า เนี่ย ประมาณนี้เลยหมู่บ้านเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่สมบูรณ์แล้วพอวันหนึ่งอุทกภัยมามีเหมือนกับว่าภัยธรรมชาติมาทุกอย่างก็พังพินาศอะไรอย่างเงี้ย โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเราเจอกันด้านล่างเลยดีกว่านะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูทะเลว่าเป็นยังไงทะเลโกเบ ไปผมซื้อI want ice cream.
Ice cream?
Yeah, 300. Can I take
Green tea, chocolate,
yeah, green tea, please.
vanilla,
Green tea.
green tea.
Yeah, here, 300. Whoa. Wow. Whoa. Amazing. <laughs> Whoa. ありがとうございます。Bye bye. ดีว่ะเป็นคล้ายๆมันกับกระปุกแล้วเขาไปใส่ในเครื่องนั้นก็ออกมาเป็นอย่างนี้เลย ว้าวชาเขียวเลย ไปเดินหน้าเนาะตอนนี้ผมมาช่วงฤดูหนาวเมื่อก่อนนะไม่มีหรอกอย่างเงี้ยเพราะอากาศหนาวไม่มีใครออกมา ว้าว สุเก One more time, one more time. สุเก Woo! <laughs> Fighting, keep fighting. Bye bye. โอ้ คือคนที่เนี่ยเวลาเขาอยากเล่นอะไรนะคือพ่อแม่อะไรเขาก็ support อ่ะ โอ้คือสุดยอดชอบว่ะ ด้วยแม่มาเล่นด้วยแม่หรือพี่สาวเนี่ยมาเล่นด้วยมาฝึก ลูกพักอก โห โคตรสะอาดทะเลดูดิ น้ำคือแบบไม่มีขยะเลยอ่ะ เห็นยันพื้นเลยนะถ้าเพื่อนๆดูดีๆอ่ะผมเห็นถึงพื้นน้ำเลยนะ เอาจริงๆแต่ไม่รู้ในกล้องเนี่ยเห็นไหม โอเคเพื่อนๆเนาะผมจำได้เลยเมื่อ3ปีที่แล้วอ่ะผมได้ไปถาม officer พนักงานด้านในอ่ะ ผมบอกว่าเฮ้ยโกเบอ่ะเกิดเหตุการณ์บ่อยมากๆเลย คุณไม่คิดจะย้ายไปหน่อยเหรอเขาบอกว่าจะย้ายไปได้ไงล่ะ ก็นี่มันบ้านเกิดฉัน โอ้โหพอฟังคำพูดเนี่ยเนาะ มันกับเราก็เหมือน เวลาเราอยู่ประเทศไทยอะนะเพื่อนๆบางทีอะนะ คือเรามักจะโทษนู้โทษนี้โทษสังคมโทษโน้นโทษนี้จริงๆมันก็เป็นสิทธิ์ของเราอยากจะโทษนะเป็นเรื่องปกติแต่ยังไงมันก็คือประเทศไทยเรา สู้เราเอาเวลา ของเราเนี่ยนะ ไป ในที่นี้หมายถึงว่าไปโทษสังคมโทษนี้โทษนั้นโทษประเทศไทยจะ ไปต่างประเทศดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยไปใช้ชีวิตที่โน้นดีกว่าคือ ยังไงประเทศไทยของเราก็คือประเทศไทยสู้เราเอาเวลาที่ไปโทษนู้นไปโทษนู้นไป โทษนี้ มาพัฒนาตัวเราเองดีกว่าไหมเริ่มจากตัวเราก่อนเลย จากอะไรหลายๆอย่างอ่ะ จริงๆเรามักชอบโทษ โอ้ผมคำพูดผมคือแบบทำไมหน้าภาษาไทยผมมีปัญหามากๆเลยตอนเนี้ย โอเค เอาเป็นว่าพูดอย่างนั้นเพื่อนๆก็เข้าใจแล้ว ลิ้นผม โอเคเพื่อนๆ การที่ผมมาครั้งนี้อะนะจริงๆผมก็ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่หรอกมันก็หดหู่นะที่ผมไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ครั้งนี้เพราะว่าเมื่อ3ปีที่แล้วผมมาแล้วไง ทำให้ผมรู้แล้วว่าสถานที่นั้นเป็นยังไงอะไรยังไงแต่ครั้งแรกที่ผมมานะผมหดหู่มากๆคือคนที่เนี่ยเขาต้องมีความอดทนมากๆอ่ะแต่สิ่งหนึ่งที่เราได้จากเขาเลยก็แบบที่ผมบอกอะนะ ทุกๆปัญหา ที่เกิดขึ้นกับพวกเขานะพวกเขาจะเอาตรงนั้นมาแก้เขาจะไม่โทษทำไมถึงเกิดแผ่นดินไหวทำไมไม่ พอเวลามีปัญหาปุ๊บ เขาใช้วิธีการแก้ปัญหามากกว่ามานั่งโทษปัญหา ชีวิตของเราก็เช่นกัน ถ้าหากว่าเพื่อนๆแบบว่ามีปัญหาอะไรในชีวิต สู้เรานั่งเอาเวลาไปโทษนู่นโทษนี้มันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยเราเอาเวลามาแก้ปัญหาตรงนั้นดีกว่า ในที่นี้คือเอาปัญหาให้เป็นโอกาสอะแล้วเราจะโตขึ้น เราจะเก่งขึ้น เราจะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น จากปัญหา ที่เราได้รับ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ หวังว่าเพื่อนๆจะอินกับมันนะ ถึงแม้ว่าบางสถานที่ผมถ่ายไม่ได้ โอเค ไปแล้ว เดี๋ยวผมจะไปที่อื่นอีก บาย ดู สถานที่ โอ้ ไปละ สวยมาก